ชิงไปกดกริ่งสิ
เฮ้ยมาสักที สวัสดีจ้าฉันกำลังรอเอ้าไปไหนแล้ว ไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าหนูเป็นเด็กที่เรากำลังรออยู่เหรอ
ใช่คุณนั่นแหละรับหนูมาเลี้ยง
ฉัน รับเธอมาเลี้ยงเหรอ
อ้าวมาแล้วเหรอยินดีต้อนรับนะ เอาล่ะจ้ะนี่เลยและนี่ก็เป็นห้องของเธอนะ
ฮะแมงมุมนี่นะนี่คือแมงมุมเทเลนทูล่าของหนู
จะขาดใจตาย
แอนโทนีตื่นตื่นค่ะนี่มันก็แค่ของเล่นอะ
ของเล่นเหรอ เฮ้ยทำไมห้องมันเปลี่ยนขนาดเนี้ยเธอเป็นคนทำเหรอ
คงงั้นมั้ง
ทุกอย่างดู dark ไปหมดเลยเนาะแต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าลูกชอบแล้วก็นะ
ก็หนูชอบแบบนี้จะทำไมอาหารหนูอยากกินอาหารแล้ว
หิวแล้วเหรอจ๊ะ
ก็ใช่นะสิเพิ่งบอกไปเมื่อกี้
ทานให้อร่อยนะจ๊ะเป็นไงลูกเป็นไง
กินไม่ได้
ทำไมเลยจ๊ะ
ก็หนูไม่ชอบนี่นะไข่นะมันสมควรเป็นแบบนี้ตั้งหากแล้ว
จะกินอันนี้จริงๆเหรอ
กินไหม
ไม่ล่ะ
ตามใจเหรอ
อ๋อได้เวลามาดูหนังแล้วอ๋อ นี่ฉันต้องดูกับแกเหรอโถเอ๋ยนั่งตรงนี้ก็ไม่ได้ นั่งตรงนี้ก็ไม่ได้อีกเหรอ นี่แกจะให้ฉันดูหนังไหมเนี่ย ไอ้มือเรื่องมากนี่ เฮ้ยได้เวลาขโมยของแล้ว
ใครมาแอบขโมยของของเราไม่ทราบเดี๋ยวจะโดนดีเลยนะ
แกเนี่ยจะไปทำอะไรฉันได้ฮะ
ถ้าอย่างนั้นอยากลองดีใช่ไหม
เออใช่ฉันอยากลองดีทำไมล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย นี่แน่
เอาเฮ้ย ใช้ไม้ขนไก่ก็ได้นี่นะ
อยากตายเรื่องไงแก ฮะได้ฉันไม่กลัวนะนี่นะ
โอ้ย
นายไม่มีทางรอดเนื้อมือฉันไปได้หรอก
ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ นี่เอา
ไงเจ้าเวนส์เดย์ลูกรัก
คือหนูแค่
ยังไงก็เล่นต่อไปเลยนะจ้าเดี๋ยวแม่มา
ของทุกอย่างพร้อมแล้วมาจัดการแกได้ เอ้าไปซะแล้ว
หิวแล้วหิวแล้วอ๋อลืมไปเลย อยากกินซีเรียลเนี่ยสิ เดี๋ยวขออุ่นก่อนนะ โอ้ยเซเรียลของใครกันล่ะเนี่ยอร่อยจริงๆเฮ้ยร้อนร้อนร้อนเฮ้ยนี่แกอย่ามาแตะต้องอาหารฉันนะเฟ้ยเตือนเลยเนี่ย เวนส์เดย์วันนี้พ่อเปย์ซื้ออะไรก็ได้นะลูกนะดูสิของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยลูก
ไม่ค่ะ
แล้วนี่ล่ะ
ไม่ หนูไม่ชอบอะไรทั้งนั้นแหละหนูอยากได้แบบนี้ต่างหากล่ะต้องใช้แขนแล้วก็ขาแล้วก็เจ้านี่ด้วยอะ
เวนส์เดย์ลูกทำอะไรเนี่ยฮะเล่นตุ๊กตาอยู่เหรอ
ใช่หนูชอบตุ๊กตาแบบนี้อะพ่อ
โอ้ตุ๊กตาหัวล้าน
อุ๊ยเห็นรูปก็เพิ่งนึกได้แล้วไม่อาหารหมานี่เอง ดูสิของอร่อยอร่อยเต็มไปหมดเลยนะ <laughs> หมาน้อยอยู่ไหนเอ่ย เอ้าเป็นอะไร หมา เวนส์เดย์ นี่หนูกินอะไรอะลูก
กินไหม
ไม่จ้ะขอบใจ
น้ำมะเขือเทศแค่เนี้ยทำเป็นปอดแหกไปได้
โอ้ยลูกรักโฉอยู่นี่นี่เองอะโฉแม่ได้เป็นห่วงแทบแย่นะ
เซ็ง นายอยู่ไหนอะเซ็งไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกันเลยเนี่ยตอนที่ฉันต้องการนายนายไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนฮะ เซ็งเอ้าไม่ใช่ติงหรอกเหรอ
เอาไงลูก
นี่พ่อเห็นติงบ้างไหม
ติงเหรอ อ๋อนี่หรือเปล่า ใช่ซะที่ไหนแล้วเนี่ยมือพ่อ
ไม่ตลกเลยนะ
ติงไปไหนอ่ะ เดี๋ยวพ่อจะไปตามหาให้เองนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่เหรอ ตรงนี้ล่ะก็ไม่อีกอะ แล้วนี่ล่ะ เอาเมียนี่หว่า
ทำอะไรไม่ทราบฉันทาเล็บอยู่
นี่คุณคะทำอะไรไม่ทราบฮะคือถ้าไม่เกี่ยวก็เชิญออกไปเลยค่ะ
โธ่ กำลังตามหาติงอยู่เลยอะ ฮะ มูลนิธิสัตว์อย่างนั้นเหรอ มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับไม่ทราบว่าต้องการอะไรเนี่ยนี่เคยเห็นมือแถวนี้ไหมอะมือไหนครับนี่คุณจะบ้าเหรอ เอาแล้วนั่นอะไรอะ เฮ้ยไอ้ติงนี่วะนี่แกเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะนี่มันของหายากเลยนะ
ฉันบอกให้คืนมายังไงล่ะ
หน้าอย่างเธอจะไปทำอะไรฉันได้ฮะ อ่ะเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะ bye bye จ้า Good morning เฮ้ยแกอีกแล้วเหรอเฮ้ยไปไกลๆเลยชิวชิว เอาเฮ้ยกระดาษทิชชู่หายไปหมดเลย
เฮ้ยสวยแล้วเสร็จแล้วสายแล้วเนี่ย อันนี้ไงห่อข้าวให้ลูกแล้ว
นี่อย่าจับกระเป๋าหนูจะได้ไหม อยู่ไหนนะอยู่ไหน ไม่มีทิ้งอยู่ที่ไหน
ฉันไม่รู้แม่จะไปรู้ได้ยังไงอะลูก อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันกลัวแล้วอะ
นี่เจ๊ ช่วยไปตามหาติงจะได้ไหม
โอเค เฮ้ยก็ไม่บอกตั้งแต่แรก ติง สงสัยว่าเราจะต้องมาตามหาในห้องของเวนส์เดย์เนี่ยแหละติงเฮ้ยอันนี้มันรอยมือติงหรือเปล่า อ๋อเจอแล้ว โถ่ยอยู่ไหนกันล่ะวะ ฮะ อันนี้ก็ไม่มีอ่ะ อ๋อ รู้ว่าอยู่ในตู้นี้ อยู่นี่หรือเปล่า เอ้าเจอแต่เศษขนม
อร่อยดีนะอันเนี้ย
จ้าก็ว่าใครแอบกินขนมในบ้าน ได้เวลานอนแล้วนะลูก เดี๋ยวพ่ออ่านหนังสือนิทานให้นะจ๊ะ
นี่กล่อมติงนอนด้วยสิ
ได้ลูก ในที่สุดก็เจอติงแล้วเรามาเล่านิทานก่อนนอนดีกว่าเนาะ <laughs> ดูสิติงมันคงเหนื่อยอะเพ้อหลับไปแล้ว
ใช่แล้ว
กาลครั้งหนึ่งมีเจ้าหญิงองค์หนึ่งอาศัยอยู่ในปราสาทวันหนึ่งก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นที่ปราสาทของเธอ
เฮ้ยน่าสนใจจังเลยค่ะพ่อ งั้นเราก็มาทำปราสาทที่บ้านดีไหมอะ
ฟังดูดีเหมือนกันนะเนี่ยงั้นก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะขอวัดพื้นซะหน่อย เยอะแยะเอ้ยโถเอ้ยเกือบชนแล้วไหมล่ะ
แต่พ่อมันไม่โอเคเลยอะ
ถอยไปลูกถอยไป
เย้ยโถเอ้ย
เฮ้ยทำไมห้องมันเล็กแบบนี้เนี่ยพ่อว่านะเราจะต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ งั้นก่อนอื่นเลยนะลูกนะเรามาเปลี่ยนเสื้อผ้าซะก่อนนี่เป็นไงลูกดีไหม
พ่อคะขอค้อนหน่อย เอ้ยไม่ค้อนจริงๆสิพ่อ มันเล็กไปเปล่าอ่ะหนูอยากได้อันใหญ่ๆอ่ะ <laughs> ให้อันเนี้ยแหละ เอาละไปซะไป
อันนี้ก็แล้วกันนะอุ้ย ใจเย็นเข้าไว้ใจเย็น แล้วก็ถอนเจ้านี่ออกเลยเนอะ แล้วก็เอาเฮ้ยเจ้าพวกนี้ออกมาด้วย
<laughs> ไปซะไป นี่ไงแล้วสไลเดอร์เนี่ยก็ไม่ต้องใช้แล้ว
เฮ้ยอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่เฮ้ยพ่อเริ่มเหนื่อยแล้วนะ
พ่อคะเร็วเข้าสิ เราแค่จะต้องดึงเจ้าเนี่ยเห็นปะ
โอ้ยเจ๋งมากเลยลูกรัก เอาละเราจะมาปัดฝุ่นแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะจ๊ะ โอ้ยสวยจริงๆเลยนะเนี่ย
พ่อคะหนูน่ามาทำความสะอาดแล้วนะรู้เปล่า เย้ยพ่อ พ่อหายไปไหนอะ
เฮ้ยปล่อยพ่อเดี๋ยวนี้นะ
พ่อเดี๋ยวนะแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวหนูกดปุ่มก่อน
ลูกรักจะดูดพ่อเข้าไปทำไมเนี่ยเฮ้ยทำอะไรเอามานี่เลยแล้วแว่นตาพ่อไปไหนล่ะเนี่ย อยู่นี่นี่เองโอ้เอ้ยลูกเนี่ยทำอะไรก็ไม่รู้
จะดุหนูทำไมหนูไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อน่ะทำปราสาทเองก็ได้อุ้ยเจ็บจังเลยอะไรเนี่ยดีนะที่พ่อน่ะเอาถุงมือมาด้วยนี่ เอาละเราจะมาวัดแล้วก็ตัดกันเลย ทีนี้มาเลื่อยได้เลย
อ๋อ หนูอยากเห็นน่ะนี่ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าส่วนไหนของฉันได้เปลี่ยนไปยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ
ได้แล้วนี่ไงวางไว้เลยจากนั้นก็เอาไม้มาต่อกันแบบนี้ พอต่อกันแล้วมันก็เป็นแบบนี้แหละ เออดี จากนั้นก็ล็อกให้สนิท ทีนี้ก็ต่อกันแบบนี้นะจ๊ะ และส่วนต่อไปที่พ่อชอบมากที่สุดก็คือการเลื่อย จากนั้นก็เอามาต่อกันได้เลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเอาล่ะส่วนไอ้เล็กๆเนี่ยก็เอามาค้ำกันแบบนี้ ทาสีแจ่มแมว แม่ขาวจั๊วจริงๆเอาล่ะพ่อจะเริ่มแล้วนะ ว้าวดีจัง และสิ่งที่เหลือก็คือจะต้องล็อกให้มันแน่นยังไงล่ะ เวลาเป๊ะมากเลยนะเนี่ย
ฮะหนังสือเปิดอีกแล้วเหรอ
เอาล่ะอันเนี้ยเอาไว้สร้างปราสาท เราจะค่อยๆสร้างไปนะ เดี๋ยวมันก็เสร็จแล้วล่ะ เอ๊ะเราจะติดไว้ตรงไหนดี อ๋อรู้แล้ว ต้องใส่ตรงนี้นี่เอง พ่อคนเก่งนะไม่ว่างานชนิดไหนก็ไม่ยอมแพ้ ยุ้ย สวยชะมัดเลยเอาละ เฮ้ยได้ละ ทีนี้ก็มาต่อกันเลย ส่วนผนังเนี่ยเราจะใช้แผ่น PVC นะ แม้เรียบเนียนจริงๆ โอ้โหประตูแล้วก็หน้าต่างมาพร้อมเลย ประตูใหญ่ใช้ได้ ทำเพดาน แล้วก็ใส่ต้นไม้ รดน้ำซะหน่อย ว้าวสวยสุดยอดจริงๆนี่แหละนะทุ่งหญ้าอันแสนเบิกบาน
เฮ้ยหนังสือเนี่ยเปิดทำไมเนี่ย
ได้เวลามาระบายสีแล้วล่ะ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
งั้นก็เปิดก็ได้
โอ้ยอะไรวะเนี่ยผีสิงหรือเปล่าเนี่ยสยองเลยนะ
อย่าบอกนะว่าปราสาทกับหนังสือเนี่ยมันเชื่อมกันเนี่ยพ่อคะฝนตกแล้วนะ
โอ้ยมาตกอะไรตอนนี้วะเนี่ย อ้าวไม่ตกแล้วเนี่ยนะดีเลย
เฮอริเคนมาแล้ว
เย้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ โจซี่ทำอะไรเนี่ย เอามาแน่เลยพ่อนะอุตส่าห์จะทำปราสาทให้แกนะจะมาแกล้งพ่อแบบนี้ไม่ดีเลยนะลูก โอเคเราจะต้องมาเพ้นซะหน่อยนะ โอ้ยเมื่อยแขนเป็นบ้าเลยนี่ชงกาแฟให้พ่อหน่อยสิ
อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวให้ทีเร็กซ์ไปช่วยเอง
เอากาแฟไปให้พ่อ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย กาแฟได้แล้วครับโอ้ขอบใจนะ ช่วยได้เยอะเลยนะเนี่ยเฮ้ยตายแล้วนี่เราต้องเร่งทำแล้วสิ
เดี๋ยวหนูน่าจะเอาคนรับใช้ไปให้นะคะพ่อจะมีคนรับใช้เป็นเจ้าชายแล้วก็เจ้าหญิงอะ
ว้าวโอ้โห นี่มาช่วยหรือว่ามาเป็นตัวถ่วงกันแน่เนี่ยเอาละมาก็ดีละช่วยพ่อหน่อยนะสีแล้วก็แปรงเอาไประบายสีซะนะอ่ะเร็วเข้าโอ้ระบายสีแล้วได้เลยโอ้ย
<laughs> ทาสีซะหน่อย
เอาล่ะเป็นไงบ้างอะนี่เธอดีไหม
ดีฉันระบายสวยกว่าเธออีก
โอ้ยดีจังอ่ะขอบใจนะลูกรักเอาไปไหนซะแล้วล่ะไม่เป็นไรงั้นพ่อทำต่อแล้วนะและปราสาทของเราก็ต้องมีเจ้านี้ได้เวลาต่อละ เสร็จเรียบร้อย ระบายสี ที่นี่ก็ได้ละอุ๊ย <laughs> ลืมม้าได้ยังไงเนี่ยใส่ยูนิคอร์นด้วยนะแหมดีจริงๆเลย
พ่อ อุ้ยสวยจังเลยอะ
ลูกรักอะไรที่ลูกชอบนะพ่อติดให้หมดแล้วนะชอบไหมลูกดูสิ
ชอบค่ะ
เชิญเข้าไปเลยพะยะค่ะฝ่าบาท
ข้างในก็มีบัลลังก์ด้วยล่ะคะเนี่ย สวยจังเลยอะ
ปราสาทแสนสวยสำหรับเจ้าหญิงแสนสง่า เหมือนกับในหนังสือยังไงล่ะลูกแต่เวอร์ชันนี้ดีกว่าเยอะเลย
โอ้ยเราออกมาจากหนังสือหรือว่าเราจะปิดหนังสือดีวะ
ปิดก็ดีนะ
ได้เลย สมน้ำหน้า <laughs> จงอยู่ในหนังสือตลอดกาลซะนะแก พ่อ
โจเซ่
พี่หนูอยากจะสร้างพื้นที่ลับอะค่ะ โอ้ลาวาเต็มพื้นเลย ทำไงดีล่ะเนาะบาดนี้ พี่หนูมีแผนการเด็ดๆแล้ว เรามาสร้างปราสาทกันดีกว่าเอาป่ะ โอ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงเล่าแคลรี่ นี่แต่ว่าพี่คำนวณมาเรียบร้อยแล้วล่ะเราจะสร้างบ้านแขวนกันไง มาเรามาเริ่มลงมือสร้างกันเลยดีกว่า ส่วนเชือกก็จะยึดบ้านเอาไว้แบบนี้มาเดี๋ยวหนูจัดการเองค่ะพี่โอ้โอหนูพลาดค่ะ โอ้ยเขาจะต้องทำแบบนี้ต่างหากแล้ว ค่ะสุดยอดแล้วค่ะพี่อย่าลืมใส่หมวกนิรภัยด้วยนะโอเคมาลงมือทำกันเถอะโอ้โอ้โอ้ย เครื่องมือ แว่นป้องกันตา แอนโทนีกับแคลรี่พร้อมแล้วจ้า เราจะต้องทำตามแผนการเป๊ะๆเลยนะแคลรี่
ฮะ
ค่ะพี่เข้าใจแล้วค่ะ ว้าวเครื่องมือนี่เจ๋งจัง <laughs> เขาเอาไว้ใช้วัดกล้ามแขนยังไงล่ะจ๊ะ <laughs> โอ้ยมันเอาไว้ทำอย่างอื่นต่างหากเล่า มาส่งด้วยแม่พี่หน่อยหนูก็รักพี่เหมือนกันค่ะยายแคลรี่ปฏิโถโอ้ยก็แค่ล้อเล่นเองแต่ใบเล็บเนี่ยนะนี่เธอติ๊งตองหรือเปล่าเอาเลื่อยสำหรับงานก่อสร้างมาสิ พี่ทำเรียบร้อยละหนูก็ตัดกระดาษเป็นรูปหัวใจเสร็จละโถยายแคลรี่นั่นมันแปลนของพวกเรานะ หนูมีไขควงแล้วค่ะพี่ขาช่วยหนูจับหน่อยได้ไหมคะ เยี่ยมมากเลยยายคุณน้อง มาเรามาประกอบโครงกันเลยดีกว่าเนอะ พี่นั่นอะไรเหรอคะเดี๋ยวเธอก็เห็นเองแหละนะพี่จะเลื่อยส่วนที่ไม่ต้องการนี้ออกไปก่อน ไหนๆขออนุวัตหน่อยสิ ถูกต้องเป๊ะๆแล้วค่ะพี่ <laughs> พี่ขาหนูมีของขวัญจะให้พี่ด้วยแหละ ว้าวเจ๋งจังเลยคุณน้อง นี่มันสวรรค์ในฝันของพี่เลย เอามาเจาะรูสมับร้อยเชือกได้เลยนะเนี่ย
ว้าว
หนูจะใส่เชือกเข้าไปแล้วก็มัดให้เป็นปมแบบนี้ พร้อมหรือยังเรามาทดลองฐานของเตียงกันเลยดีกว่า เย้เราทำสำเร็จแล้วคุณน้อง <laughs> ว้าวเจ๋งกว่าชิงช้าอีกนะคะเนี่ย อุ๊ย หมอนหล่น bye bye พี่แอนโทนีหนูว่าเราจะต้องมีราวกั้นนะคะว้าวความคิดนี้เข้าท่าเลย ผนังมันควรจะต้องสดใสกว่านี้สิ ระหว่างที่พี่แอนโทนีสร้างรั้วอยู่นั้นฉันก็จะวาดสายรุ้งซะเลย ทาครบทุกๆสีแล้ว ที่นี่ก็ดึงเทปออกมา สวยสุดยอดไปเลย <laughs> ราวกั้นของพี่ก็เสร็จแล้วนะ แคลรี่หยิบสว่านมาให้พี่หน่อยสิ ว้าว มาเดี๋ยวพี่จัดการเอง ด้านนี้ปลอดภัยแล้วค่ะพี่ เรารีบไปทำด้านอื่นกันต่อดีกว่า เรียบร้อยทุกๆด้านแล้ว พี่ๆหนูเจอเชือกด้วยแหละคงจะต้องใช้ประโยชน์ได้แน่ๆ นี่ไงหมอนไม่มีทางหล่นแล้ว เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเนาะ ไอ้ฝนตกแล้วอ่ะ พี่แอนโทนีมีหวังแบบนี้เราคงเปียกกันแน่ๆ พี่รู้แล้วทำหลังคากันเลยดีกว่า ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแล้ว ทุกคนเราสร้างบ้านกันเสร็จแล้วนะ ที่นี่เราก็จะมาทาสีบ้านกันต่อ หนูเอาแปรงมาเผื่อพี่ด้วยแหละ ทาให้เป็นสีเขียวไปโลด สีชมพู สีชมพู สีเขียว อะไรกันล่ะคะเนี่ยคุณพี่ ไงกลายเป็นสีเขียวไปหมดเลยล่ะคะ มันช่วยทำให้ผ่อนคลายดีออกคุณน้อง ก็ได้ค่ะ เห็นไหมล่ะ พี่เจอไหม เจอของตกแต่งสำหรับด้านข้างไหมอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยผิดสีแล้วเนี่ย พี่ขี้โกงเนี่ย ทำไมคุณน้องถึงไม่ชอบสีเขียวกันล่ะ อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะจ๊ะน้องตุ๊กตาจ๋า พี่จะนอนตรงนี้ พี่หยุดเอาแต่ใจตัวเองสักทีได้ไหมคะ หนูเบื่อแล้วนะ โอ้ย เอาเลื่อยไปไกลๆพี่สิ นี่อย่ามายุ่งกับหนูนะ หนูจะอยู่ชั้นบน อุ้ย ผิวมันไม่เรียบเนียนเลยอ่ะ เห็นที่จะต้องขัดๆให้เนียนกริบซะแล้ว แล้วก็หุ้มด้วยผ้านุ่มนิ่ม เห็นไหมไม่มีเสี้ยนหลงเหลือแล้วล่ะ บันไดแขวนคือสิ่งที่สะดวกสบายที่สุดสำหรับการขึ้นชั้นบน โอ้ ราวกั้นด้านข้างนี่ ขอบคุณนะคะ ว้าว ทีนี้ก็ติดแน่นหนาดีแล้วนี่นา ทีนี้ก็ต้องติดหลังคา คงจะต้องใช้สกรูกับน็อตเยอะแยะเลย ตามด้วยแหวนล็อกน็อตอีกที เย้ หลังคาของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่เลวนี่นะ ชั้นของพี่ก็เจ๋งไม่แพ้เหมือนกันแหละนะ โอ้ยปฏิโทเสื้อของฉัน วายวายวาย หนูขอโทษค่ะพี่แอนโทนี เดี๋ยวหนูจัดการให้นะคะ หนูว่าดูเหมาะกับพี่ดีแล้วนะคะเนี่ย ว้าว ขอบใจมากนะน้อง พี่ละชอบใจมากๆเลย รู้แล้วล่ะว่าจะตอบแทนน้องยังไงดี น้องก็ต้องมีที่นอนเหมือนกันนะ อันนี้ สีโปรดของน้องไง ค่ะพี่ขอบคุณนะคะ มันจะต้องออกมาสวยที่สุดในโลกแน่ๆ พี่ เอาผ้าเนื้อโปร่งๆมาให้หนูหน่อยได้ไหมคะ ก็ได้ หวังว่าคงจะไม่มีใครเห็นเรานะ <laughs> เอาไปเลยยายคุณน้อง ขอบคุณนะคะ ดูสิว่ามันสวยงามขนาดไหน <laughs> ผ้าปูแล้วก็หมอน จะทำให้ที่นอนของฉันน่ะนอนสบายแล้วก็สวยยิ่งขึ้นกว่าเดิม <laughs> แล้วก็ต้องมีผ้านุ่มๆ มีดวงดาวเอาไว้อธิษฐานด้วย ติดต้นไม้แล้วก็วางโคมไฟลงไป โอ้ยสวยจึงสว่างสุดๆเลยอ่ะ ว้าวว้าวความคิดไม่เลวเลยเนี่ย เตียงของเราก็ต้องนอนสบายเหมือนกัน พี่แอนโทนีช่วยหนูหน่อยได้ไหมหนูอยากจะจุดเทียนน่ะพี่แอนโทนีพี่แอนโทนี ยุ่งอยู่เอาไว้ก่อน หอยพี่อ่ะ แคลรี่แคลรี่อยากจะดูชั้นวางของของพี่ไหมล่ะแคลรี่อ้าวไม่ได้ยินที่พี่เรียกเลยหรือ
ฮะ
รู้แล้วว่าจะทำยังไงดี แคลรี่ได้ยินพี่บ้างไหม ค่ะว่าไงคะ ทดสอบสัญญาณ นี่คืออุปกรณ์ที่สื่อสารแบบใหม่ล่าสุด อุ้ยสุดยอดเลยค่ะพี่ ไว้ค่อยจัดการทีหลังก็แล้วกัน ตอนนี้เอาเทปมาพันแบตเตอรี่ก่อนดีกว่า เอาปลอกสายไฟออก แล้วก็เชื่อมแต่ละส่วนเข้าด้วยกัน ระบบไฟฟ้าของฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ๊ยเจ๋งเป้งที่สุดเลยอ่ะพี่ งั้นหนูลองเปิดไฟบ้างดีกว่า นายเขาดูหน่อยซิว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง เพิ่มทำความสะอาดสะอ้านบ้านเข้าไปหน่อยดีกว่า นึกออกแล้ว เจาะรูบน Pop It แล้วใส่รายการสิ่งที่จะต้องทำเข้าไป อันดับแรกรดน้ำต้นไม้เหรอ นี่ไงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันจะเปลี่ยนห่วงปักผ้าเนี่ยให้เป็นอะไรที่มันกิ๊บเก๋กิ๊บเก๋ที่สุดตามด้วยทาสีชมพู แล้วถักตาข่ายดักความฝันลงไป ทีนี้ก็ติดขนนกเข้าไปด้วยจ้า ฉันจะได้นอนหลับอุ้ยแล้วก็นอนหลับฝันดีทั้งคืนยังไงล่ะ
อืม
หวังว่าทำแบบนี้แล้วหุ่นฉันจะดีนะ พี่ขา พี่ช่วยหมุนฮูลาฮูปให้หนูหน่อยได้ปะนี่เธอจะบ้าหรือเปล่าอย่างกับฉันว่างอย่างนั้นแหละ ฉันเอาเวลาไปทำเปลสำหรับนั่งดีกว่า
ฮะ
งั้นหนูเอาหัวมาแขวนแทนก็ได้ พี่ไม่ต้องมาอิจฉาตาร้อนหนูซะล่ะ ได้เวลาทำการแสดงแล้ว ว้าวว้าวลองทำดูบ้างดีกว่า ดูแล้วก็ไม่น่าจะยากนะ ไม่ลองก็ไม่รู้วิ โอ้ยป้าตอนดูก็ง่ายดีนี่ เฮ้ยการ์ดหล่นแล้วอ่ะ โอ้ยหิวจัง เอ้าพี่หิวแล้วล่ะคะ งั้นสั่งพิซซ่ามากินกันดีกว่า เอ้ามาแล้วล่ะคะ
ฮะ
โอ้รวดเร็วดีจังเลย พี่คะอาหารมาส่งแล้วค่ะอ่ะกินกันให้อร่อยเลยเด้อว้าวพิซซ่าของโปรดของพี่เลยเราไม่ทะเลาะกันอีกแล้วนะโอเคปะ